สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดอัน พ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดอัน ยายสิเฮ็ดอันปลาหมึกกรอบเนาะ ผู้ใดอันมักกินเย็นตาโฟก็มาเบิ่งอันนี้เนาะ เฮ็ดปลาหมึกกรอบกินเองเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่มีขายอยู่นี่เนาะ Halo anak cucu, siapa suka makan apa ni? เย็นตาโฟ ยงตาโฟ Tu kena mai tengok sini, buat sotong makan sendiri เนาะ Sotong makan dengan เย็นตาโฟเนาะ ปลาหมึกกรอบเนาะ Mula-mula kita nak buat ayak dia dulu. ขั้นแรกเฮาก็สิเฮ็ดน้ำไปแช่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่เบกกิ้งโซดาเนาะ Bo baking soda 2 ช้อนโต๊ะเนาะ 2 tablespoon นะ จากนั้นน้ำ 1 ลิตรเนาะ ประมาณ 1 ลิตรเนาะ 1 ลิตรนะ Ayak. Pecah dia dulu, baking soda ni dulu. Bagi pecah dulu. 1 ลิตร ละลายให้เขาละลายดีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ Pecah dia elok dulu. Siapa ada sotong besar lagi sedap เนาะ ผู้ใดมีปลาหมึกตัวใหญ่ๆ ก็เอาใส่ แฮ่งสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ ใครมีปลาหมึกตัวใหญ่ก็ใส่ลงไปเลย ยายก็มีปลาหมึกรุ่นนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ใหญ่ปานใดเนาะ Tu pada hani tak apa besar เนาะ Lepas itu kita nak rendam dia masuk เนาะ Rendam masuk. แช่ลงไป แช่ลงไปสามตัวก่อนเนาะ แช่ลงไปสามตัวก่อน Lepas itu cari apa? Teneh dia bagi baju duk lama yang นะ หาอะไรมากดลงนะ เอาช้อนกดลง แล้วเฮาสิถิ่มไว้ 24 ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ Kita nak tinggal 24 jam เนาะ 24 hour เนาะ Baru kita nak mai tengok pula เนาะ โอเค เราไป tutup tudung. Tutup tudung ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้ 24 ชั่วโมงเนาะ 24 hour Kita tengok pula เนาะ โอเค จ้าพี่น้อง จากนั้นเฮาก็แช่ ยายก็แช่ไว้ได้ 24 ชั่วโมงแล้ว เฮาก็สิมาเบิ่งเนาะว่าเป็นจั่งใดเนาะ เนาะ อันนั้นเนาะ Tu pun tinggal 24 hour already เนาะ So kita nak tengok เนาะ เราจะมาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ Sotong tu pun tak besar เนาะ Siapa ada sotong besar lagi sedap เนาะ ใครมีปลาหมึกตัวใหญ่ยิ่งอร่อยนะคะ ยายมีปลาหมึกตัวเล็กๆ เป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะล้างเนาะ เฮาสิล้างเขาเนาะพี่น้องเนาะ เทน้ำออก Tu buang air tu. Kita nak basuh dia. Basuh banyak-banyak เนาะ ล้างให้เยอะๆ เนาะ ล้างออกแล้วก็เทน้ำ ล้างออกให้สะอาดเนาะ Basuh elok-elok, buang apa ni. Ni dia. จากนั้นเราจะไปลวกเนาะ ทำเย็นตาโฟ ทำเย็นตาโฟ ทำผัดผักรวมก็ได้ ทำอะไรก็ได้เนาะ Buat sambal pun tak apa เนาะ Buat เย็นตาโฟ masak sayur campur, masak sayur campur, masak sambal pun tak apa เนาะ ล้างให้สะอาดนะคะ เอาหนังเขาออก Buang kulit dia. ล้างให้สะอาดนะคะ เดี๋ยวยายขอตัวล้างก่อนเด้อ Nanti tu basuh dulu เนาะ Bu tengok pula เนาะ จ้าพี่น้อง ปลาหมึกอันกรอบยายก็ล้างแล้ว บัดนี้สิเอาไปลวกเนาะพี่น้องเนาะ เนาะ อันนั้นเนาะ Sotong กรอบ tu pun siap dah. Lepas tu nak pergi celup dia เนาะ Makan dengan เย็นตาโฟ เนาะ Kan nak buat sambal pun boleh. Jadi lagu tu. Sotong tak besar เนาะ Dia tak besar lah. Kalau ada sotong besar tu lagi sedap เนาะ ปลาหมึกมันก็ปลาหมึกตัวน้อยเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยบ่ใหญ่ปานใดของยาย ยายสิทำการหั่นแล้วเอาไปลวกเนาะพี่น้องเนาะ Basuh elok dah, tapi celup dia. ล้างสะอาดแล้วก็เอาไปลวกพี่น้องเนาะ เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง ก็ได้ส่ำนี้ล่ะปลาหมึกตัวน้อยเนาะ Boleh tekan ni lah sotong kecil. Kalau ada sotong besar tu lagi sedap lah. Boleh lah. Duk jauh pada rumah ni boleh makan lah. Tu lah, dia tak besar mana tu sotong kecil. ปลาหมึกน้อยเนาะพี่น้องเนาะได้ส่ำนี้เนาะเดี๋ยวยายขอตัวไปลวกก่อนเนาะ Nanti tu pi celup dulu noh, bu tengok noh. Tu celup dulu. จ้าพี่น้องปลาหมึกกรอบยายกันแล้วแล้วพร้อมที่สิไปกินกับเย็นตาโฟแล้วเนาะไปกินก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเนาะ อย่าลืมเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดกินเองอยู่บ้านเนาะมีปลาหมึกใหญ่ๆก็เฮ็ดเอาตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อมันค่อยแซ่บเด้อเนาะอันนั้นเนาะ Sotong gapo tu pun siap dah noh. Nak pi makan dengan เย็นตาโฟ dah, เย็นตาโฟ dah. Jangan lupa buat makan tengok nah. Siapa ada sotong besar buat besar noh, lagi sedap noh. Tu gapo dah. Semut gapo dah dah. Jangan lupa buat makan tengok nah. Kita jumpa lagi next video. เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย semua.